กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง DJCQ Channel นะครับ อยู่ในเกม SCUM กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องอุปกรณ์ซ่อมต่างๆนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจ อาจจะไม่ลึก แต่ก็อธิบายแบบง่ายๆครับ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าชุดซ่อมต่างๆมันเข้าถึงมันต้องไปลึกกว่านี้ครับ มันทำอะไรหลายๆอย่างได้อีกเยอะ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าผมนี้เป็นอุปกรณ์ซ่อมทั้งหมดนะครับ เท่าที่ผมหามาได้นะ ผมก็จะอธิบายแต่ละชิ้นใช้ประโยชน์ยังไงอะไรยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็คือ Toolbox นะครับ Toolbox สามอันเนี้ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สามอันเนี้ย มัน มันอันเดียวกันนะ ท่านผู้ชม ก็คือแบบว่ามันจะมีใหญ่เล็ก อ่า ใหญ่กลางเล็ก ใหญ่กลางเล็กนะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ย เราสามารถมาคราฟเองได้ครับ ก็คือคราฟตรงนี้ อ่า นี่ครับ ก็คือเราสามารถเอามาคราฟเองได้ ใช้เหล็กสอง ไม้แผ่นสอง ตะปูน็อต แล้วก็ค้อนก็ได้ครับ นี่ ค้อน ส่วนอันนี้มันจะ drop ในหมู่บ้านนะครับ ให้ทุกคนไปหาเอา มัน drop ทุกที่แหละครับ ในโรงรถอะครับ มีเยอะ แบบของแบบเนี้ย แล้วก็ประโยชน์ของมันคือเอาไปซ่อมบ้านได้นะครับ ก็คือ อ่า ซ่อมธง ซ่อมบ้าน ซ่อมกำแพงอะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ก็คือเวลาเราเอาไปซ่อมนะครับ เราก็ถือไปเลย อย่างนี้เลยนะครับ กด F ค้าง มันจะขึ้น repair เห็นไหมครับ ทุกคนมันพังไม่พังดูดูยังไง ก็คือคุณเห็นตัวเลขไหมครับ ที่อยู่ข้างหน้าผม เอช พี ครับ หนึ่งสองเก้าสองทับหนึ่งสามสองห้า กำแพงก็คือเรียกง่ายๆคือเลือด เลือดกำแพงก็คือ มันจะมีเลือด หนึ่งสามสองห้า ก็คือเลือดกำแพงที่มันเต็ม หนึ่งสองเก้าสอง ก็คือเลือดกำแพงที่มันลดนะครับ เราจะสามารถซ่อมให้มันเต็มก็คือเราถือ toolbox มาเลยครับท่านผู้ชม ก็กด F ค้าง แล้วก็ repair เห็นไหมครับ มันก็จะเต็ม หนึ่งสามสองห้าทับหนึ่งสามสองห้า เท่ากัน ประโยชน์ของมันก็คือประมาณนี้ครับ ส่วนซ่อมธงซ่อมยังไง นี่ครับ เราซ่อมอันล่างสุดเลยนะครับ กดอันล่างสุดเลย กด F ค้างที่ธงแล้วกด repair ล่าง มันก็จะซ่อมทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณธง ก็คือกำแพงที่ เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นกำแพงที่มันอยู่ในละแวกรอบๆเราไหม ก็คือมันซ่อมหมดเลย ซ่อมรวมเลยทีเดียว นี่ครับ ประโยชน์ของ Toolbox แล้วมันสามารถเอาไป craft ได้ด้วยนะ craft เป็นพวก อ่า ที่มันต้องใช้ก็คือพวกโต๊ะ craft อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมหาให้ดู อันนี้ก็คือเนี่ยเห็นไหม พวกหอ มันก็ต้องใช้ Toolbox เห็นไหมครับ เห็นไหม มันก็ต้องใช้ Toolbox เหมือนกัน ถ้าเรา craft อยาก craft อะไรแล้วเราไม่รู้ว่ามันใช้อะไร เราก็กดดูครับว่ามันใช้อะไร สมมติเราจะ craft หออย่างเงี้ย มันก็ต้องไม้ ไม้แผ่น แล้วก็ Toolbox เห็นไหมครับ ส่วนประโยชน์ของ Toolbox ก็ประมาณนี้ครับ สามอันนี้ก็อธิบายกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ประโยชน์ของมัน ส่วนอันที่สี่ อันสีดำๆเนี่ยเห็นไหมครับ สีดำๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ ผมก็อ่านไม่ออก ก็คือเอาไว้พวก อ่า ค้าพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีครับ อย่างเซนเซอร์ เซนเซอร์ระเบิดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเซนเซอร์ระเบิดคืออะไร นี่ครับ เซนเซอร์ระเบิดก็คือพวกนี้ เห็นไหมครับ มันต้องใช้สีดำเห็นไหมครับ นี่ครับ มันเป็นเซนเซอร์ แล้วระเบิดเซนเซอร์ไว้ทำอะไร มันเป็นกับดักครับท่านผู้ชม ก็คือว่าเราไปวางไว้ในป่าอย่างเงี้ย เอาวางไว้หน้าบ้านก็ได้ ในป่าก็ได้ เวลาคนเขาวิ่งผ่านนะครับ เดินผ่านอ่ะ ผ่านเซนเซอร์มันก็จะระเบิดตุ้มเหมือนในหนังนะครับ เซนเซอร์ทำงานปุ๊บ ระเบิดทำงานประมาณนี้ครับ ส่วนอันที่ห้านะครับ ก็คือ stone เนี่ยครับ หินเนี่ย หินเนี่ย หินตัวเนี้ย ก็ต้องขออภัยครับ ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกจริงๆ ก็คือเราไม่แข็งแรงเรื่องด้านภาษา ก็ต้องขออภัยด้วย ก็คือหินตัวเนี้ยเอาไว้ทำอะไร หินตัวเนี้ยเอาไว้ซ่อมพวกมีดของมีคมอะทุกชนิด อย่างมีดเนี่ย เอาผมมันเต็มร้อยอยู่อะ ถ้ามันยุบอะครับ ถ้ามันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มันก็สามารถ repair ได้ ก็คร่าวๆครับ อันนี้ก็หินก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไว้ซ่อมพวกของมีคมนะครับ ส่วน repair repair kit ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ครับ เอาไว้ซ่อมปืน ปืนทุกชนิดนะครับ ปืนพก ปืนลูกซอง ปืนไรเฟิล ปืนสไน ซ่อมได้หมดอะครับ แล้วถามว่าซ่อมยังไง นี่ครับ เหมือนเดิมกด repair เนี่ยครับ คลิกขวาที่ปืนกด repair มันก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ส่วนอันที่เจ็ด สองอันนี้นะครับ อันที่เจ็ดกับอันที่แปดเนี่ย ก็คือเอาไว้ซ่อมเสื้อผ้านะ ก็คือแบบว่าถ้าเสื้อผ้าเราขาดอย่างเงี้ย มันไม่เต็มร้อยเห็นไหมครับ มันไม่เต็มมันก็สามารถ repair ได้เห็นไหมครับ ก็คือเอาไว้ซ่อมเสื้อผ้าต่างๆได้นะครับ ก็คือเสื้อผ้าเราขาดอะไรก็ซ่อมได้
ซ่อม ซ่อมกระบอกโชว์ไปเด็กกระบอกอันบนอะ
เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมซ่อมโชว์แล้วกัน ซ่อมกระบอก
กระเป๋าก็ซ่อมได้
นี่กระเป๋าก็ซ่อมได้ อะไรก็ซ่อมได้ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง Toolbox นะครับ มันสามารถซ่อมเกราะกับหมวกได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นหมวกทหารนะครับ เป็นหมวกทหารเรียกกับเกราะใหญ่ๆอะครับ มันก็สามารถซ่อมได้พวก Toolbox อันนี้ สามอันแรก ก็คร่าวๆนะครับ เพิ่มเติม ส่วนอันนี้ก็เข้าใจกันแล้วนะครับ ว่ามันสามารถซ่อมเสื้อผ้าได้ทั้งหมด ส่วนอันที่เก้านะครับ ก็คือเอาไว้ครับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็คือว่า อ่า กุญแจไฟฟ้าครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม มันต้องใช้พวก แล้วถามว่าไฟฟ้าไว้ทำอะไร ไฟฟ้าเอาไว้ใส่ประตูครับ เวลาพวกงัดมันจะช็อต เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีเรื่องการงัด แล้วก็ไฟฟ้าช็อตยังไง แรงแค่ไหน เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ไฟฟ้านะครับ มัน มันทำมาสามระดับก็คือระดับเลเวลหนึ่ง เลเวลสอง แล้วก็เลเวลสาม ก็เรียกง่ายๆก็คือ Basic Medium แล้วก็ Advanced แค่นั้นเอง
แอดแอดมินของเซิร์ฟสามารถปรับความแรงได้นะ
เออ อีกอย่างเพิ่มเติม
ความแรงว่าจะเบาจะแรง
แอดมินของเซิร์ฟอะครับ แต่ละเซิร์ฟมันจะไม่เหมือนกัน ความแรงของไฟฟ้า มันบาง บางเซิร์ฟเขาก็ไม่ให้ ไม่ให้มีแบบว่ามีการปล้นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะปรับไฟฟ้าแบบทีเดียวตายประมาณนี้ครับ ช็อตทีเดียวตาย ก็มีเป็นบางเซิร์ฟนะครับ ส่วนอันนี้ก็ อันที่เก้านี่ก็รู้แล้วนะครับว่าครับอะไรพวกไฟฟ้าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันต้องใช้ อันไหนที่ผมอธิบายไม่หมดก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนอันที่สิบกับอันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็คืออุปกรณ์ปะยางเกี่ยวกับรถนะครับ มาเรื่องรถแล้วคราวนี้เป็นอุปกรณ์ปะยางเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นอุปกรณ์ปะยางทั้งสองอัน แล้วเวลาปะปะยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมยิงยางให้แตก ปึ้ง เห็นไหม เห็นไหมครับ เวลาเราเอาลูกศรมาชี้ที่ ที่ล้อครับ มันจะขึ้น fix fix time หรือ fix team อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็กดไป มันก็จะซ่อม เห็นไหมครับ มันก็จะปะ มันก็เหมือนปะยางนะครับ ซ่อมยางประมาณนี้ ถ้ายางแตก บางคนสงสัยว่า เอ้ย ยางแตกแล้วทำไมมันปะยังไงวะ อะไรยังไงวะ ก็เนี่ยครับ ทำตามผมเลยครับ มีแค่นี้ เนี่ยครับ ทำตามผมเลยครับ มีแค่นี้ ส่วนอันนี้มันสามารถคราฟได้ทั้งสองอันเลยมั้ง น่าจะถ้าผมจำไม่ผิด ก็เนี่ยครับ เนี่ยครับ ที่ปะยางก็คราฟ มีอะไรบ้าง มียาง มีใช้ยางวงนะครับ ห้าเส้น กาว แล้วก็มีด แค่นี้ครับ ก็ได้ที่ปะยางละ สองอันนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ ปะยาง ส่วนอันนี้เอาไว้ทำอะไร Car Repair Kit เอาไว้ซ่อมรถนะครับ เวลารถพัง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน ประโยชน์ของมัน เดี๋ยวผมยิงรถให้พังก่อนนะครับ ก็ประโยชน์ของมันก็เอาไว้ซ่อมรถอย่างเดียวครับ ไปซ่อมอย่างอื่นไม่ได้ คร่าวๆครับ นี่ อ่ะ เรา เราก็เอาไปเลย ถือ repair ไปเลย ถ้ารถเราพังนะ นี่ครับ วิธีการดูรถพังไม่พังก็ดูเห็นแถบขวามือล่างไหมครับ ชอบ อ่า สี หลอดสีเขียวก็จะคือเครื่องนะครับ เกี่ยวกับว่าเครื่องมันพัง ถ้ามันลดลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ซ่อมได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สองสีเหลือง สีเหลืองก็คือน้ำมัน ก็ดูครับ อย่า อย่าขี่กันให้น้ำมันหมดนะครับ พยายามเติมปั๊มก็เยอะอยู่นะครับ ในเซิร์ฟ ส่วนอันที่สาม แบตเตอรี่ แบตเตอรี่หมดทำไง เดี๋ยวผมอธิบายอันต่อไปนะ ส่วน อ่า อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ซ่อมรถ อันนี้คือผมขึ้นรถให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าอธิบายให้ดูว่าด้านเวลารถพังอะไรยังไงมันเป็นยังไง ส่วนซ่อมรถเราไม่ต้องขึ้นรถก็ได้นะครับ กด F ค้าง รีแพร์ เนี่ยครับ รถก็กลับมาเต็มเหมือนเดิม ใหม่เหมือนเดิม เหมือนซื้อมาใหม่เลย ท่านผู้ชม โอเค ก็ repair kit ก็มีแค่นี้ ส่วนแบตเตอรี่ ประโยชน์ของแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ผมบอก ถ้าไฟฟ้ามันหมด รถอะไฟหมดอะมันสามารถกด F ค้างแล้วก็ชาร์จ เห็นไหมครับ ชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันก็จะ มันจะไม่เต็มหรอก แต่มันอยู่ที่แบตเตอรี่เรามันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ครับ เห็นไหม มันก็จะชาร์จจนกว่ามันจะเต็ม มันก็เกือบเต็มนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อีกอย่างถ้าเราไปคนเดียวอ่ะเราไปเจอรถที่มันพังอ่ะ แล้วแบตเตอรี่มันเป็นแค่แบตเตอรี่มันหมดอ่ะ เราสามารถไปฟาร์มหาแบตเตอรี่มาชาร์จได้ แล้วถ้าสองถ้าเรามาสองคนอ่ะมันสามารถให้เพื่อนอ่ะดันรถได้เหมือนชีวิตจริงครับดันรถแล้วเราใส่ ในชีวิตจริงก็เราใส่เกียร์แล้วมันจะติดใช่ป่ะ ส่วน อันนี้ก็คือดันเลยคนนึงขับสตาร์ท ก็ติดเหมือนกันครับ ขับขับไปเรื่อยๆแบตมันก็จะขึ้นเองนะ ส่วน แบตเตอรี่มันสามารถทำอะไรได้อีก ก็คือแบตเตอรี่มันสามารถเอาไป craft กับดักได้นะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม มันต้องใช้แบตเตอรี่ เวลาใครเดินมาแล้วมันจะพุ่งเสียบอะ craft ไว้หน้าบ้านก็ได้ครับ เป็นพวกกับดัก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าครับเดี๋ยวผมขอเสริมเรื่องรถอีกนิดนึง การใช้รถละกัน ก็คือเรากดขึ้นไปในรถนะครับ ถ้าเรากดเป็นผู้นั่งคนขับอ่ะถ้าเรามีปืนพกอ่ะ เราสามารถกดเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับแล้วก็สามารถคลิกซ้ายแบบมันสามารถ เอาปืนพกกับสองได้นะครับ ส่วนถ้าไม่ใช่คนขับนะครับ ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู อันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ขึ้นผิดขึ้นผิด ขึ้นผิดอัน อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู แล้วก็กดมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับกดเอาปืนขึ้นมา กดคลิกซ้าย เอ้ยกดคลิกขวานะครับพูดผิดคลิกขวา เอ้ยคลิกซ้ายคลิกซ้ายถูกแล้ว สามารถยิงบนรถได้นะครับเห็นไหมครับกดคลิกขวา กดมุมมองที่หนึ่งเอาปืนขึ้นมาแล้วก็กดคลิกขวามันสามารถเอา หัวออกจากนอกรถนะครับ เนี่ยครับสามารถยิงบนรถได้เวลาเพื่อนขับไปเราก็ยิงให้เพื่อนอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนถามมีคนน่าจะสงสัยว่าเฮ้ยแต่บีบตรงไหนวะ แต่กดตัวอะไร แต่นี่ก็กดตัว H นะครับ ตัว H เนี่ยครับเห็นไหมมันก็จะบีบแต่ เผื่อทุกคนสงสัยไงครับผมก็อธิบายให้เข้าใจ อ่าอีกอย่างหนึ่ง เวลาเปิดเพลง กดตัว J เห็นไหม โอเคเอาแค่นี้อย่าติด ใบเหลือง <laughs> อ่ากดกด J เปิดเพลงกด N หยุด เอ้ยกด J กด J เปิดกด J ปิด ประมาณนี้
เปิดไฟ
ส่วน เปิดไฟ เปิดไฟกด X นะครับเห็นไหม เห็นไหมเปิดไฟก็กด X ไฟก็จะติด โอเค เห็นไหมครับ
ตอนลงเพื่อนเพื่อนเพื่อนปิดด้วยเดี๋ยวแบตหมด
อีกอย่างตอนลงอ่ะ พยายามดูเช็คไฟนะครับ เวลาเราถอยเงี้ยปุ๊บ เราลงปุ๊บเห็นไหม ไฟมันก็จะติด เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะติด พยายามอย่าให้มันติดนะครับ แบตมันจะหมดได้ พยายามปิด ปิดก็คือเวลาไฟหลังติดให้เรากด W ทีหนึ่ง กดเดินหน้า เห็นไหม ไฟมันก็จะดับ แต่ถ้าไฟหน้าติด เราเปิดทิ้งไว้ให้เรากด X ปิด ประมาณนี้ครับ ก็คืออธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมอีก ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ